สวัสดีค่ะหมอเปานะคะ วันนี้นะคะหมอก็จะมาสาธิตวิธีการฉีด PRP บริเวณรากผมนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เซลล์บริเวณรากผมทำงานได้ดีขึ้น ตัว PRP คืออะไร PRP คือ Plasma Rich Platelet นะคะ ซึ่งก็จะเกิดจากการนำเลือดของคนไข้เองเนี่ยมาปั่น แล้วก็นำส่วนที่เราไม่ใช้ออก เช่นเม็ดเลือดแดงนะคะ เมื่อปั่นออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้สิ่งที่เห็นก็คืออย่างนี้นี่เรียกว่า PRP นะคะ ใน PRP เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเกล็ดเลือด ซึ่งอุดมไปด้วยตัว growth factor เมื่อฉีดไปบริเวณรากผมเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้ร่างกายอะค่ะนำเลือดมาหล่อเลี้ยงบริเวณที่ฉีดได้เพิ่มมากขึ้น มีการนำเซลล์ที่ทำให้เกิดการรักษานะคะ มาเลี้ยงบริเวณนั้นเพิ่มมากขึ้น กระตุ้นให้เกิดการรักษาซ่อมแซมบริเวณรากผมค่ะ ข้อดีของตัว PRP นะคะก็คือว่า1เนี่ยเป็นเรื่องของคนไข้เองโอกาสการแพ้เนี่ยน้อยมากถึงไม่มีเลย แล้วคนไข้เนี่ยก็คือสามารถที่จะทำได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ไม่มีการต่อต้านต่อตัวยา หรือว่าไม่มีการดื้อยาใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเป็นตัวเลือดของคนไข้เอง โดยก่อนทำนะคะ เราก็จะมีการเช็คชื่อนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าตัวเลือดเนี่ยเป็นเลือดของคนไข้เองจริงๆ ไม่มีการสลับกับคนอื่นนะคะ แล้วเราก็จะมาฉีดตรงบริเวณที่ เราต้องการที่จะ treat นะคะ โดยทั่วไปเนี่ย ใช้ระยะเวลาประมาณ 5-6 ครั้งก็จะเริ่มเห็นผลชัดเจนแล้วค่ะ งดสระผม 24 ชั่วโมงนะคะคนไข้ ขอบคุณค่ะ